สวัสดีค่ะ
หมอมา
วันนี้เราจะมารีวิวพับกล่องแมสอีกนะคะ
เมียก็บอก คนอื่นคนอื่นจุดไม่ได้
พับกล่องแมสง่ายๆ
หมอก็บอกว่าน่าจะญาติเขา
ที่ใครๆก็พับได้นะคะ ตอนนี้พับเป็นกันทั้งบ้านแล้ว
จุดพอจุดบอกว่าเข้าบอกรถนะจุดแล้วจุดจุดก็บอกแล้วปักลงทูบเขาปัก
มีคนถามมาว่าพับทำไมพับขายนะคะ <laughs> สั่งมาพับใช้เองแล้วก็เอามาขายด้วย
ดอกไม้ เขาปักเลย
เป็นแมสดิสโพสนะคะ
ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเลย แต่หาอยู่ตรงนั้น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 หมอหมอดูเขาบอก ก็จริงๆเลย
ไหนพี่โชว์หน่อย
ก็เคยกินเหล้ากันนานๆทีสี่วันห้าวัน
เดี๋ยวเราจะมาโชว์กันนะคะ
ทีหลังอาจจะมีทะเลาะวิวาทอะไร
ทุกคนสามารถทำตามได้เลยที่ซื้อมาเป็นลังนึงเนาะเขาจะไม่ได้พับมาให้เรานะ
อะไรกัน กินเหล้ากันจะเก่งกัน
พี่ขอดูหน่อย
ครับคุณผู้ชมครับก็แปลกดีนะฮะ
นี่นะคะมันจะมาเป็นแบบนี้นะ
แต่ไม่รู้
เป็นแผ่นไหมคะ เป็นแผ่นมาให้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็มาพับเอง
ช่างสนบอกว่าหมอดูร่างทรง
แล้วก็ แพ็กเกจแบบนี้
อยู่แถวนี้
หนึ่งกล่องมีห้าสิบชิ้นค่ะ ซื้อมาเป็นลังมันจะคุ้มกว่าถูกกว่านะคะ แล้วก็มาพับใส่กล่องไว้ขาย ไว้ใช้เองได้เลย
ของช่างสนแล้ว
อ่ะ โชว์หน่อยค่ะ
อ่า นี่เราขยขยายออกให้มันเป็นสี่เหลี่ยมก่อน จากนั้นพับด้านข้างลง กดด้านข้างลงครับ กดลงไปให้มิดเลย จากนั้นเอาด้านที่มีสองฝั่งเนี่ยครับ พับลง พับลงให้สุดเหมือนกัน สุดแล้วยกกลับขึ้นมา ยกกลับขึ้นมาโดยให้ ที่มันจะมี แง่งออกมาอย่างนี้ เงี่ยงออกมาอย่างนี้ ให้มันอยู่ด้านด้านใน ดันให้มันอยู่ด้านในแล้วยกกลับขึ้นมา นี่มันจะเข้าแบบนี้ นี่คือเข้าไปข้างในแล้วต่อไปก็พับด้านนี้เสียบเข้าไป เสียบเข้าเข้าช่องไป แบบนี้ดันเข้าไป ดันเข้าช่องไปมันก็จะเข้าช่อง นี่เข้าแล้วเรียบร้อย
เสร็จแล้ว
ง่ายๆ ข้างในมันก็จะขัดกันอยู่แบบนี้
อ่ะ
ทุกอย่างมันจะขัดกันอยู่แล้วก็
ล็อกลงมาเลย
นำแมสเข้าไป สวมลงไป กด พับข้างด้านข้างลง พับด้านบนลงแค่นี้ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อย พร้อมขายค่ะ ใครๆก็พับได้นะคะ พับพับเป็นทั้งบ้านแล้ว นี่นะมันจะเป็นแผ่นมาให้แบบนี้เราก็พับก้นมันก่อน อันนี้พับลงไปเลย
พับข้างๆลงก่อนทั้งสองข้าง แล้วก็เอาข้างนี้ลง
ข้างไหน
เออ ข้างนั้นแหละ พับลงให้สุดเลย พับลงไปสุด กดลงไปให้สุดแล้วยกกลับขึ้นมา
ไปเจอก็คือไม้ถูพื้นและมีด้ามจอบแล้วก็มีพวก
ยังไม่เห็น
เมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังว่ามันมีตรง
ยกกลับขึ้นมา เอ
ลักษณะคือไปเจอหยดเลือด แล้วกำลังสงสัยว่าไอ้คนร้ายพอมันฆ่าช่างสนเสร็จ มันจะเอาของพวกนี้ที่คุณผู้ชมเห็นเอาไปล้างเลือดด้วยหรือไม่
เออ
นี่วันนี้ตำรวจก็เลยลงมาฮะแล้วก็เก็บหลักฐานทั้งหมดเพื่อเอาไปตรวจสอบ
น่ะมันจะเข้าล็อกพอดี เนี่ยแง่งนี้มันจะเข้าล็อก
อือฮึ
ขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยนะครับทางด้านของผู้กำกับยังบอกด้วย
อืมต้องเอาแง่งนี้ลงไปนะคะ
สำหรับผู้ต้องสงสัยที่ไปจังหวัดเชียงรายตอนนี้กำลังเรียกตัวมาสอบเพิ่มเติม
ตึง แล้วก็อันนี้ลง แล้วก็ให้มันเป็นเหลี่ยมนิดนึง
ดังนั้นขอให้มาพบ่ด้วย
นี
นี่แค่นี้ก็ได้แล้ว
เรียบร้อย
ดูขอดูด้านในหน่อย
คุณเกี่ยวข้องหรือไม่เกี่ยวข้องกันแน่
ด้านในนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะ
มันก็จะขัดกันอยู่ด้านใน จากนั้นก็เอาแมสใส่
นี่ แมสใส่ลงไป
เกี่ยวกับการเมาสุราด้วย ครับก็ก็อย่างจากที่อย่างที่รู้กันนะครับข้อมูลมันยังยังยังไม่ชัดเจนมีเท่าที่เท่า
พับปิด
ให้มันเป็นล็อกมันนิดนึง
ที่ออกข่าวไปแล้วส่วนหนึ่ง
เห็นบอกว่ามีคนต้องสงสัยคนหนึ่งเนี่ยที่หลบหนีไปคนนั้นเรา
Mask Dispose นะคะซื้อมาเป็นลังเอาไปพับขายได้ง่ายๆ
เราให้น้ำหนักมากน้อย
กำลังติดตามอยู่ครับ
เลย
คาดว่าน่าจะ น่าจะมีคน
อยู่ในระหว่างการสอบสวนดีกว่านะ ไม่นานไม่นานแต่ว่าการ
เรียบร้อย
เก่งจังเลย
ติดตามคนร้ายก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่า
เอาไปพับตามได้เลยนะคะบ๊ายบายจบการรีวิว
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนยังมันยังได้มาผู้ต้องสงสัยเนี่ยตอนนี้ยังยังไม่ครบ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
ทั้งหมดนี้ มันก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะ